สวัสดีทุกคนนะครับผม อ่าวันนี้สามประสานนะ
เส้นพลังงานรูนอิหยังนั่นสามแมตช์
ให้กูโฆษณาก่อนหน่อย
ขับเคลื่อน ลุง
สามประสานนะ ดีหมรีเฮีย นะครับแล้วก็ตีหิตนะมารวมตัวกันในรอบหลายเดือนเอ้า เฮ้ยให้กูลงก่อนหน่อยมันต้องยิงนะเอ้า
เอาตายซะดิออกข้างนอกเฉย
ตายละงานเข้าแล้ว เข้ารายการยังไม่เสร็จเลย จะยิงกันละ
กูไปผิดหรอก
เอาคุณรีเฮียทิ้งเพื่อนไปละ มีตี้ด้านหน้ากำลังจะปะทะกัน
กูหลุดเอา
เอา รีบกลับมา เขาน่าจะเคลียร์กันเรียบร้อยแล้วนะ
ได้ยินบ่นี่
บอบอ
บ่บ่บ่ได้ยิน
ตายซะบ่คันบ่ได้ยินมาเว้าได้
<laughs> เป็นไงล่ะ
บ่บ่
ทีมงานผม
บ่เว้า
ตายติล่ะ
ก็ตาย อีกสักหน่อยก็ได้ตายกันทั้งทีม
เอาดูดิเดี๋ยวเดี๋ยวไปช่วย
ปุย
โอ้โห
<laughs>
คุณออกไปไหนนั่นนะ
โอ้ยทีมเวิร์กแรง <chuckles>
ยังมีเสียงเท้า
สุดยอดบ่กู
ผมได้ยินเสียงเท้านะ
ยอดแท้หัวหน้า
เฮ็ดเพื่อทีมเลย
มาละ ด้านหน้า ต้องดีที่หูนะ เฮ้ยมาละ เล่นลิวิกนี่ต้องดีที่หู ไม่งั้นคุณจะซวย มีเสียงเท้าน่าจะเหลืออยู่สองตัวนะนั่นไง เหมือนเขาจะบุกเราฝั่ง ฝั่งขวามือนะ
ไปกำลังไป
มาละคุณนี่เฮียเร็วๆ เช็ดละ โอเค นั่นไง
เจ็บหนักเจ็บหนักเจ็บหนัก
อ่า ล็อกไปหนึ่งนะ เลขหนึ่งตัวมาละเรียบร้อย โอเคนะ
โอเคแล้ว
นี่โชค ถือว่าโชคดีที่เขาเหลือกันแค่สองตัวนะ
ใหญ่มันฮอดมือกูเด้อ
ยอดมือเจ้า
โอ้โห
<chuckles>
ถ้า
คำบอกคำจา
ถ้าผมรอคุณนี่
ไอ้มียาบ่นั่นมียาบ่
มีมีมีมาเลย
ยาบ่
ถ้าผมรอคุณนี่น่าจะตายกันหมดแล้วนะ
โอเคโอเค
ไสมันอยู่ไส
มันอยู่ไสยังเขาตายเบิด โอ้ยทีมเวิร์กอีหลีว่ะ
นี่แหละครับทีมเวิร์กนะ
สุดยอดบ่
บอกบอกได้เลยว่าถ้าเกิดสามประสานรวมตัวเนี่ย
<chuckles> ยิงบอตสิบห้าตัวยังมี
ความบรรลัย
อันกระจอกแรง <chuckles> เข้าไปเบิ่งแล้วก็หัวว่าซั้น <chuckles>
อ่าเฮ้ยมีเสียงปืนนั่นน่ะ ก็ฝากช่องเลยนะครับกระจอกเกมนะ
เออเข้าไปเบิ่งอันจอกเล่นเกมมัน
เออ
<chuckles> สิบห้าตัวมีแต่บอตอีหลีวะ
ยิงสิบห้าตัวมีแต่บอท
ยอดอีหลี อิหยังวะ กูละงึดงึด กูนั่งหัวจนซั้น
เฮ้ย
ไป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 มา
กูนั่งหัวไอ้ไหมว่าซั้นเดะ จักเพิ่นสิย้านอิหยังง่อกง่อกแง่กแง่กอยู่
เฮ้ยมึงดูคนก่อนเดี๋ยวมึงอย่าเพิ่งหัวเราะได้ไหม
บอตยิงกันซุมแล้วซุมอีกอยู่ หาบ่เห็น
เสียงมัน ไม่น่าจะใช่บอทไหมเฮ้ยมีเสียงระเบิดไม่น่าจะใช่บอทละ
คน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 
คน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 ถูกระเบิดแล้ว
น่าจะยิงหลอก
กูถูกระเบิด
โอ้
ตัวมันตัว
ระเบิดไผบ่หั้นนี่
ระเบิดมัน
ไม่ใช่ของกูแน่นอนแหละ
ระเบิดอยู่เดะบ่หั้นนี่ระเบิดอยู่เดะ
น่าจะเป็นของศัตรูนะนั่นไง
ไป
นั่นน่ะมันโยนระเบิดอยู่นั่น
ฟังเสียงเท้าให้ดีๆ นะวิวดูก่อนนะครับ
ระวังระวัง
นี่มันมีปืน มันมีร้อยนัดอยู่นี่วางอยู่นี่ว่าหั้น ไปเอาแล้วไปวะ
เทิงภูเขาเทิงภูเขา
โอเค
โอ้ย มันยิง มันยิง airdrop เดะนี่
คุณริ
มันยิงอันนั้นเดะนี่
คุณริเฮียเจอแล้ว
มันยิง มันยิง flare gun เดะนี่
นั่นไง มีเสียงอยู่ด้านหน้า ปะทะละ อ้าว
ไอ้ไหม ไอ้ไหม อยู่หน้าเจ้าเลยไอ้ไหม
ไอ้ตีโดนอีกแล้วไอ้ตีเฮ้ย โอ้ โอ้เอาฝั่งนี้ก่อน
ไอ้ไหมมาซุบข้อยก่อนแหน่นี่
ต้องเลือกเล่นที่เราฝั่งนะเอาฝั่งนี้ก่อนแล้วกัน
โอ้ย ไปเลย
อ่ายิงดักไว้เลยนะครับอันนี้ก็ยิงไปเลย
เอาเลย
นี่ เป็นไง น็อกสองเฮ้ยโอ้โห
ทุบกันอยู่
เดี๋ยว
โอ้
ไปไปไอ้ไหมไปช่วยมัน
โอ้ มาเร็วๆ เฮ้ยชิดละ โอ้เพื่อนผมอยู่ข้างในกันหมดเลยนะสองตัวเฮ้ย
น็อกจักตัวไหม
มาแล้ว นี่เป็นไง ซ้ำเลยอู้อู้ อู้ มาอย่างทีมผมเนี่ย เฮ้ยเข้าหัวเรียบร้อย เป็นไงเกือบตายไหมล่ะกูนะ
นี่ เกือบ
มันได้ย้อนกูเด้ว่า
เบิด
โอ้โหยังจะชมตัวเองอีกนะครับคุณรี
บู๊ย
ยังก็ได้
เฮียเอ้ยมีเอดับ
อยู่ไส
อยู่ในกล่องนั่นแหละ
ไปเอาร้อย ไปเอาร้อยนัด
ไม่เอาไม่เอาขี้เกียจใช้ละ
เอาบ่ ร้อยนัดเอาบ่
โอเคผมเปลี่ยนนะครับเป็นคูณหกนะ แล้วก็ค่อยปรับเป็นคูณสามนะ จริงๆเราควรออกจากตรงนี้นะถ้าเกิดมีตี้มาแจมนี่มีโอกาสตายสูงนะ เหรียญยังไม่พอซื้ออะไรเลย ปะออกจากที่นี่เถอะ ทีมงาน
ย่านมันสม
อืม เดี๋ยวก็ได้ร้อง
นี่ลูกปืนอยู่นี่บักหลายหนึ่ง เดี๋ยวดับนี่
โอเค เดี๋ยวไปดู
เออไอ้ไหมเอา เอาไอ้ไหมสมควรมาเอาร้อยนัด
เออ เฮ้ยมีเสียงเท้า อยู่ เฮ้ยด้านนอก เดี๋ยวขอดู AirDrop ก่อนมันมีอะไรมั่งเนี่ย เฮ้ย นี่เป็นไง โอ้สามประสานวันนี้รู้สึกจะเข้าขากันดีเหลือเกินนะ แต่ไม่รู้ว่าจะรอดได้นานแค่ไหน
กูยิงบ่ได้จักคนอิหยัง
มึงยิงไม่ได้หรอกกูดูจากลักษณะแล้ว
เหลือจักเหลือจักคน
ยิงใครนั่นน่ะ
ปืนลั่น
โอ้
ออกมา
กูเลยยอมมึงจริงๆไอ้ตี
บอกบอกบอกโลดถ้าเห็นตัวนี่มี airdrop อยู่ airdrop airdrop
เฮ้ยนั่นไง ไม่ยิงมันแล้วนะเรียบร้อย
ปันในติบอทก็ได้
โอ้บอทยังจะให้แบ่งปันอีกอ่ะลุยกันเลยนะครับ
ได้ยิงจักตัวอยู่
ตรงนั้นน่าจะหมดให้มีเสียงปืนด้านหน้า
เดี๋ยวเดี๋ยวตึก airdrop กูแตกบ่
เป็นเสียงสไนนะเขาน่าจะซุ่ม
บ่เห็นว่ามันบังภูเขาว่ะ
ต้องวิวดูดีๆนะครับ
มันอยู่ทางมันอยู่ทางอัน airdrop ลงอะ
เดี๋ยวเราไปชิดเนินดีกว่านะครับไปยึดเนินเลยแล้วกัน
เออมันกำลังสิแล่นขึ้นขึ้นมา
มาแล้วเฮ้ย เจอละ
ใจเย็นกินกิน
ผมว่า
เค เอฟซี ไว้ก่อนกิน เค เอฟ ซี ไว้ก่อน
ผมว่าจริงๆแล้วนี่เราควรจะไปเข้าวงก่อนนะ
นี่แล้ว เขาก็อยู่ตีนเด้อล่ะนี่
มันอยู่ตีนอยู่แต่มันต้องเข้าไปก่อนมันกว้างเกินไปแล้วตรงนี้นะเฮ้ยมีเสียงมาแล้วน่าจะไปชาร์จคุณรีเฮียหรือเปล่าหรือเอายังไง
มันอยู่เทิงบ้านมันอยู่เทิงบ้าน
บ้านที่ไหนแล้วมันมาแล้วนั่นน่ะเอ้ย
มันอยู่ เออกูเห็นแล้วมันอยู่
มึงเห็นอะไรเนี่ยคุณรีเฮียสุดยอดน็อกไปหนึ่งอึ๊บโอเคมีตัวที่สองเข้ามาอีกผมจะดักยิงเขานะเฮ้ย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 มีตัวแจม
เอายิงแม่นี่
เอาเรียบร้อยเดี๋ยวผมซ้ำเลยนะไอ้ตีหิตมึงอยู่ไหนนี่เฮ้ยไม่มาช่วยกันเลยเนี่ย
ข้างหลังหมายข้างหลัง นี่บักห่านี่โอ้กูนี่
อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆไว้เฮ้ยโอ้มาข้างหลังโอ้ผมนึกว่าไอ้ตีเอาตีอยู่ไหนเนี่ย
โจ้ดิ
โอ้มึงนี่มึง
สมกสมกสมก
มึงทำอะไรอยู่ไอ้ตี
บ่มีสโมกวะ
สโมกก็ไม่มีอีก
บ่มีบ่มีบ่มี
ชุบไปก่อนชุบไปก่อนเร็วๆเดี๋ยววงมาอีกโอ้ตายฟรีเลยเมื่อกี้ผม
ผู้ใดมีสโมกยิงก่อนนี่เด้อสโมกนี่เด้ออีเหี้ยมีบ่ไอ้บักไม้มึงไปไสมื้อนี้
บ่บ่
กูตายแล้วเนี่ยมึงออกไปทำไมล่ะนั่นน่ะเรียบร้อยไม่ต้องชุบแล้วไม่รอดหรอก
ตายแล้ววง
ไปเลยไปเลย ชุบมา
จะไปจั่งใดล่ะบัดนี้
ชุบมาก็ตายไม่ได้ไปหรอกเชื่อนี่ เรียบร้อย
โอ
เป็น้ไงล่ะ <laughs> ทีมงานผมบรรลัยไหมล่ะครับ สามประสานนะ กระจอกเหมือนเดิม ก็ขอบคุณนะครับสำหรับท่านที่ติดตามรับชมนะครับ จนจบคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม
ปาด ห่านี่ฆ่าได้เก้าตัวกูบ่ได้อยู่ตัว
สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ โอ้ก็ของมันแน่นอนอยู่แล้ว ต้องเก้าตัว